ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับทุกคน นี่นะคะสิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่ได้รอคอยมาทั้งวันเลย มาถึงแล้วจ้ะ อันนี้นะคะเป็น เออเดี๋ยวเราเลยไปเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนะคะ ทุกคนคะ ไปเลยจ้ะ
สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปรีวิวบุษเนื้อเยื่อในราคาหลักร้อย อี พี ที่สองนะคะทุกคนซึ่งใน อี พี แรกนะคะเรได้ทำการทดลองสั่งบุษเนื้อเยื่อที่เป็นต้นด่างนะคะทุกคนค่ะแล้วราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่านะคะหกร้อยถึงเจ็ดร้อยประมาณนั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรก็จะมารีวิวต้นแรกให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นที่เรสั่งมานะคะ ทางร้านเขาส่งมาให้วันจันทร์แล้วก็ถึงวันอังคารเลยนะคะ ทุกคนซึ่งถือว่าเร็วมากๆแล้วในการรีวิวครั้งนั้นก็มีการตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ในครั้งนั้นนะคะ ระหว่างที่เรแกะทิชชู่ที่เขาห่อมานะคะกับกล่องวัสดุเพาะนะคะ ทุกคนค่ะก็เจ้าต้นบุษเนื้อเยื่อเล็กๆของเราก็หลุดตามมาด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตกอกตกใจนะคะ ซึ่ง เรก็จะมารีวิวนะคะอ๋อแล้วหลังจากคลิปนั้นออกไปนะคะ ทาง น้องนะคะ น้องที่เขาขายแล้วเลยก็ไปสั่งซื้อกับน้องเขาเนี่ยนะคะ ก็ มาชี้แจงนะคะ ในคลิปนั้นเลยว่า ไม่ว่า ของที่ส่งมาจะได้รับความเสียหายอะไรเขาก็จะรับผิดชอบนะคะ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แต่ว่าต้องแจ้งทางร้านเขาด้วยนะคะ ซึ่งน้องเขาเขาก็มาชี้แจงประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับเรนะคะ เรมองว่าเป็นการชี้แจงที่ค่อนข้างจะโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ แล้วน้องก็โอเคมากๆเลยที่เรทำการรีวิว ซึ่งบางคนก็อาจจะมองร้านเขาในแง่ลบเนาะทุกคนเนาะแต่คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคน ใครจะซื้อบุษเนื้อเยื่อหลักร้อยนะคะ ก็ต้อง ทำใจยอมรับให้ได้ว่าบุษหลักร้อยมันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นบุษด่างด้วย ซึ่งถ้าใครที่อยู่ในวงการไม้ด่าง แล้วก็ชื่นชอบไม้ด่างที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะ ก็จะทราบดีว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเพราะฉะนั้นในราคาหลักร้อยที่คุณจะตัดสินใจซื้อเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำใจไว้เผื่อไว้เบื้องต้นแต่ตอนแรกเรก็ไม่เข้าใจเนาะ เรก็ไม่คิดว่าต้นจะเล็กขนาดนั้น แต่ตอนนี้นะคะ เร รับเข้ามาเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหานะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคนค่ะ เต้นๆนี่ น้องเขายังอยู่ดีอยู่นะคะ นี่ทุกคนค่ะ น้องเขายังอยู่ดีอยู่มากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้า ถ้าใครมองเห็นเขากำลังแทงใบ แทงหลอดใบใหม่ขึ้นมานะคะถึงถึงต้นเขาจะเล็กแต่ทุกใบที่เขาเปิดมาก็จะด่างเกือบทุกใบนะคะณตอนนี้นะณตอนนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะหลังจากที่เรนะคะเลี้ยงเขาไปประมาณหนึ่งเดือนกว่านะคะหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เนาะเรรู้สึกว่าเรสามารถ ที่จะเรสามารถดูแลเขาได้นะคะเรก็เลยทำการสั่งมาเพิ่มนะคะวันนี้เรก็จะมารีวิว บุษหลักร้อยเพิ่มนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่องบุษเนื้อเยื่อนะคะก็กดติดตามหรือว่ามาชมคลิปเรก็ได้นะคะเพราะว่าเรก็จะรีวิวนะคะอย่างต้นหลักร้อยนี้นะที่เรรับมานะคะเรก็จะรีวิวไปเรื่อยๆว่าต่อไปอ่ะเขาจะเปิดด่างอย่างไรนะคะเขาจะเปิดด่างทุกใบไหมเขาจะหลุดเป็นต้นเขียวหรือเปล่าเขาจะโต ไหมโตช้าหรือเปล่าเรก็ เรก็จะพยายามมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมารีวิว บุษหลักร้อยต้นใหม่ ที่เรเพิ่งสั่งมาจากร้านเดิมเจ้าเดิมนะคะซึ่ง ตอนที่น้องเขาโพสนะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดเรานะว่ามันราคาเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าเราเพิ่งสั่งกับเขาใหม่ๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมีคู่มือให้เราด้วยนะคะในครั้งที่แล้วนะคะทางร้านเขาก็น้องเขาก็ได้ทักมาคุยกับเรหลังไมค์นะก็คุยกันน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ทักมาคุยกันหลังไมค์แล้วก็บอกว่าวิธีการดึงทิชชู่นั้นให้ดึงย้อนกับ กับตัวต้นไม้นะคะซึ่งเรก็ไม่ทราบว่าครั้งนี้เรจะดึง ดึงแบบว่าดึงแบบไม่ให้ต้นเขาหลุดออกได้หรือเปล่านะคะแต่ครั้งนี้ราคาเขาถูกลงเยอะนะประมาณหลักร้อยถึงสองร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนรีวิวไปด้วยกันไปพร้อมๆกันเลยเรคิดว่านะคะถ้ามิตรรักของเรอะ ที่ติดตามเรมาตลอดจะรู้เลยว่าเรสั่งมาจากร้านไหนนะคะทุกคน ทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะ ครั้งที่แล้วก็มีหลายคนตกใจนะคะทำใจดีๆไว้นะคือ ทุกอย่างเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะเราซื้อเข้ามาในหลักร้อยเนาะทุกคน ซึ่งเรก็ค่อนข้างจะแบบตอนนี้เรรู้แล้วเนาะเรก็ทำใจมาสักพักใหญ่แล้วนะคะทุกคนคะอันนี้อุ๊ย อันนี้คือเขาส่งมาอย่างนี้นะเพราะว่าไปรษณีย์เขาตั้งกล่องให้เรอย่างนี้นะคะทุกคนเรก็เลยต้องต้องตั้งกล่องแบบนี้นะคะแต่เรไม่คิดว่าเขาจะนอน โอ้ my gosh เขาจะเป็นอะไรไหมคะทุกคนคะ จริงๆโอ้ย นี่นะคะลักษณะการแพ็คเขาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อืมนี่นะจ๊ะ เฮ้ยเห็นใบด่างมาก่อนเลยเอ่อคือที่รู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะครั้งที่แล้วมองไม่เห็นต้นไม้เลยนะแต่ครั้งนี้เห็นใบนะ ทุกคนก็ชมเรไปเรื่อยๆนะทุกคนอย่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อที่เรพูดเยอะนะคะเฮ้ทุกคนค่ะติ๊งติ๊ง Oh my god Oh my gosh โอ้ยขอขออนุญาตหัวเราะ เออคือ คือคือรู้สึกดีมากเลยนะคะต้นนี้เรสั่งราคาเท่าไหร่เรจำไม่ได้ประมาณห้าร้อยเก้าสิบนะคะซึ่งถูกกว่ากว่าครั้งที่แล้วนะคะประมาณสองร้อยนะคะทุกคนคะ ซึ่งเดี๋ยววิธีการนะคะที่น้องแนะนำนะคะเรไม่รู้ว่าวันนี้เรจะทำการแกะได้หรือเปล่าเออเขาค่อนข้างจะปรับปรุงเรื่องวัสดุ เขาปรับปรุงเรื่องวัสดุปลูกด้วยค่ะครั้งที่แล้วมันแห้งมากเลยนะแต่ครั้งนี้นะคะยังชื้นอยู่เลยนะคะแต่ว่าชื้นมากก็ไม่ดีนะจ๊ะ แต่ก็ไม่แห้งเหมือนครั้งที่แล้วนะคะนี่เราไม่ต้องรดน้ำนะซึ่งเรก็เตรียม เตรียมเฮ้ยพี่ทุกคนดึงอย่างนี้นะดึงอย่างนี้นะคะ โอ้ยต้นใหญ่อะโอ้ยรู้สึกดี โอ้ my gosh ใช่ต้นที่เรไรเลือกหรือเปล่าเนี่ยเรไรเลือกเก่งอะเนี่ยอ่ะ คุณพระ อย่าเพิ่งหลุดนะจ๊ะ โอเค อุ้ย นี่นะคะเราก็ต้องหามุมที่เขาพับก่อนแล้วดึงย้อนอ๋อ นี่คือการดึงย้อน โอเคโอเคอย่าเพิ่งหลุดนะจ๊ะที่รักจ๋าจึ๊ดๆนี่ ทุกคนคะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆโอ้ยเรไม่ได้เชียร์เขานะเรไม่ได้สปอนเซอร์นะเรบอกเลย อันนี้เรรีวิวตามจริงนะคะแต่ถ้าร้านอยากให้สปอนเซอร์ก็ ก็จะขอบพระคุณมากนะจ๊ะ ต้นใหญ่นะจ๊ะทุกคนจ้า ต้นใหญ่แล้วก็ด่างโอ้ยดีใจ ปกติก็เป็นคนอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นคนอย่างนี้แต่เวลาออกกล้องจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะแต่ก็จะเป็นคนเวอร์ประมาณนี้ ต้นนี้นะต้นนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะต้นนี้ โอ้ยทุกคนค่ะต้นนี้ จะรอดไหม ดึงดึงนี่ ดึงย้อน จับทิชชู่ตรงนี้นะคะทุกคน เออที่ทิชชู่หาหาหา หาที่แบบเขาเรียกอะไรหามุมให้เจอหาที่เริ่มต้นให้เจอแล้วก็ดึงย้อนอย่างนี้ค่ะ โอเคดึงย้อนได้ นี่นะคะ ดึงย้อนนะจ๊ะ ดึงย้อนนะจ๊ะ โอเค โอเคนี่ เดี๋ยวเรจะเช็ค ให้นะคะ ความชื้นกำลังดีเลยค่ะทุกคน อบต่อแบบยาวไปยาวไปเลยนะคะ ความชื้นโอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะรีวิวบุตรเนื้อเยื่อหลักร้อย อี พี สอง เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน แล้วก็นี่ก็คือต้นแรกที่เรสั่งมา ต้นแรกที่สั่งมาแล้วก็เลี้ยงได้ประมาณ เลี้ยงได้ประมาณอ่า หนึ่งเดือนกับอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ จบการรีวิวค่ะ จบการรีวิวบุษเนื้อเยื่อหลักร้อย อี พี สอง นะคะ ก็รีวิวตามจริงนะคะ เห็นแล้วรู้สึกยังไง โอเคไหมอยากตัดสินใจซื้อหรือเปล่าก็ ตัดสินใจกันเองนะคะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร ถ้าใครสนใจการเลี้ยงบุษเนื้อเยื่อนะคะ กดติดตามช่องเรไรไว้นะคะทุกคนค่ะ เรจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องให้ทุกคนได้รู้เรื่อยๆนะคะ เวลาที่เรเจอปัญหาอะไรเรก็จะมาเล่าบอกทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะไปก่อนนะคะอ๋ออ่า ใครเลี้ยงไม้ก็ขอ ใครสั่งไม้ออนไลน์มาก็ขอให้ไม้ตรงปกตรงใจนะคะ ใครเลี้ยงไม้ก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะ คลิปนี้เรไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้รีวิวกลางคืนเลยนะ เพราะว่าของมาถึงดึกนะคะ